อากาศก็ร้อนนะพี่ๆนะอากาศร้อนไม่อยากออกไปไหนเลยนะฮะ อากาศร้อนพรพระก็ไม่ออกไปไหนเด้อพี่ๆ ขอบคุณขอบคุณจากใจจริงๆนะฮะ เนี่ยให้ดูนะฮะให้ดูให้ชมนะฮะ ให้ดูให้ชมบรรยากาศข้างนอกนะพี่ๆนะ นี่นะพรก็มาส่องอยู่ตรงกระจกตรงประตูหน้าต่างนะฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทั้ง5 ล้านดวงใจนะฮะขอบคุณพี่ๆขอบคุณเพื่อนๆนะฮะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะฮะขอบคุณพี่รัตนาพรนายิมขอบคุณแม่น้องเรนะฮะขอบคุณลุงคำล่าแล้วก็ต้องขอขอบคุณพลังเงียบนะฮะ เนาะที่เข้ามาให้กำลังใจนะฮะ นี่ลูกค้ามาเพื่อนๆดูสินี่มาแล้วนี่2 คน นะฮะ2 คนมาแล้วนะฮะ มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ2 คนค่ะ นี่ อันนี้มาเป็นเพื่อนหลานนะคะอันนี้มาเป็นเพื่อนหลานหลานมาตัดผมนะคะน้องเนทมาตัดผมนะคะ
สวัสดีค่ะ
อัปนางเมเนทฮ้อน
ไลฟ์สดบ่พี่พร
แม่ไลฟ์สดค่ะ ไลฟ์สด YouTube
ไลฟ์สด YouTube ด้วย
เอา YouTube แหละเนทนี่ ฉันจะให้เธอเบิ่ง ฉันกลับกล้องก่อน
โอ้ยร้อน
เบิ่งความรอของเจ้าของ
เอ้ย
โอ้แล้ววันนี้ไม่ได้มากับพี่
คนดูหกคน
เอ้า วันนี้ก็อยู่ด้วยกันทั้งวัน
หรอ นี่อาส่งอย่าง
เอา เอาทูบ็อกเบอร์หนึ่งครับ
ทูวอล์กเบอร์หนึ่ง
ทำไม skinhead เหรอลูก
ไม่ได้ไม่ได้นะ
คือบ่บวชโลดจะกินเห็ดเบอร์หนึ่ง
เนี่ยแต่ไปเฮ็ดงานหม่องใหม่ไปนี่
บัวครับ
ยังอยู่หม่องเก่าอยู่
ครับผม
อยู่นี่ละมันอยู่น้ำหนาวนี่ละมันก็ไม่ใช่หรอก
เอา บ่ได้กลับไปนครพนมติ
บ่ได้กลับนะครับ
อ๋อ
ด่านปิดเยอะพี่พร
เอาเหรอ
ใช่มัน ไปไม่ได้ เศรษฐกิจไม่ดี
อืม ขอบคุณลุงคำล่าเด้อ ป้า คนเด็กไทยเหมือน <laughs> คนนี้จากฉันหมดติ ลูกคำหลามาตัดผมด้วยเจ้า เสื้อน้องเนทสวยนะ
ไปซื้อมาเมื่อวานนี้ครับ
เดี๋ยวซื้ออยุ่ใส่
อยู่เซเว่นเปิดใหม่บอกบ้านอิหยังก็แถวมอ
มันแอบมอง ฮาวเอ้ามันมีขายด้วยเหรอ
มีครับ
เอาเซเว่นเอียงคือมีเสื้อผ้าขายแบบนี้
เขาเสื้อสงกรานต์นะ
เออ เออเนี่ยพี่พรอยากได้พี่พรอยากเอามาใส่ตัดผมแหม
อืม
สวยนะเนี่ยบังคับให้มันเอาเมื่อคืนที่แรกมันจะไม่เอานะ
เออ ตัว how to <laughs> เท่าไหร่เนี่ย
199
เออสวย มันมีหลายสีใช่ไหม
แต่ถามเขาไม่ได้หรอกเขาไม่ได้จ่ายก็ไม่ได้จ่ายเงิน
อ๋อ ต้องถามนะใช่ไหม
ต้องถามนะเขา
นะเขาเป็นคนจ่ายนะขอบคุณนะคะแต่คน สามคน ตะกี้คือหลายกว่านี้ไปใส่หมด
เห็นน้องเนทเข้ามาตัดผมมั้งก็เลยไม่เข้ามา
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา ก็จะเป็นพลังเงียบ ที่ ลอย ลอยละล่อง ชูบอก โอ้ย